สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ชวนชมหนึ่งคันนะครับ ใครสนใจรถครอบครัวเอาไว้ใช้ในบ้านนะครับ มาชมคันนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่างามมากๆเลยครับ สภาพสมบูรณ์ สวยๆแบบนี้นะครับ MITSUBISHI SPACEWAGON นะครับ ตัวปี สองพันห้า เครื่อง สองจุดสี่ ออโต้นะครับ ตัว จี ที นะครับ ตัวนี้ลองศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook Space Wagon ครับครับ จัดทรงมาให้สวยงามครับ ลองชมดูก่อนจะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นเงินสดใครจะซื้อสดก็เจรจาสอบถามนะครับ ขอส่วนลดไปเลย แจ้งว่ามาจากช่อง YouTube นะครับ ให้ผ่อนได้นะครับ ห้าพัน หกพัน แล้วแต่เครดิต มีเงินดาววางเข้าไปก็ผ่อนยาวๆสบายๆนะครับ เน้นใช้งานนะครับ รับรองคุ้มค่าแน่นอน นี่นะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ข้างหลังก็วางของได้เก็บของได้นะครับ ลองชมดูก่อน ตัวนี้จะมีแอร์แถวที่สามนะครับ เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องความเย็นเลยครับ รับรองถูกใจแน่นอนนะครับ สภาพภายในก็ยังสวยงามนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ดูพวงมาลัยไม่มีขุยไม่มียับเลยนะครับ ชวนชมแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ ไปทดลองขับได้เลยนะครับ อยู่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ ก็ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจรถอยู่ที่ไหนเราก็จัดได้ครับ ตัวนี้ถือว่าราคากับสภาพนี่ บอกว่างามมากๆเลยครับ ลองชมดูนะครับ จะผ่อนก็ได้นะครับ เอาไปใช้งานบางคน ไม่มีเงินสดหรอกครับ ใช้ผ่อนเนี่ยได้ใช้แน่นอนครับ คิดเป็นวันถูกมากครับ อย่าไปคิดรวมแล้วมันจะเสียเงินเยอะ ไม่ได้ขับกันพอดีครับ ไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับ คันนี้สมบูรณ์ครับ สวยๆเลย เดินทางกันทางครอบครัวนะครับ สองจุดสี่ ถามว่ากินน้ำมันไหม ก็ต้องบอกว่าระดับหนึ่งครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบและการใช้งาน แต่อย่าลืมนะครับ เราเดินทางกันทั้งบ้านนะครับ ก็นี่นะครับ ล้อสวยๆแบบนี้ใครไม่ชอบก็ไปถอดออกนะครับ ก็ยังได้เงินเหลือคืนนะครับ ต้องบอกว่าล้อมันแพงครับตรงนี้ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจให้เน้นโทรเจรจาสอบถามไปทดลองขับนะครับ ใครเครดิตดีได้เปรียบครับช่วงนี้ มีเงินดาวน์ด้วยก็ดีครับ จะได้ผ่อนเบาๆนะครับ เน้นไว้ใช้งาน ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ถ้าท่านชอบอย่าช้านะครับ แล้วก็งามจริงๆครับ นอกในหมดจดสะอาดสวยงามแบบนี้ ใครหาไว้ใช้งานต้องพิจารณาแล้วครับ เดินทางกันได้ทั้งครอบครัวนะครับ นี่นะครับ ภายในสวยๆแบบนี้ต้องบอกว่าในระดับของ Space Wagon นะครับ ช่วงล่างเนี่ยเขาจะคล้ายๆรถเก๋งนะครับ มันไม่ใช่รถกระบะ หรือว่ารถแบบ Fortuner Innova หรือ ซี อาร์ วี นะครับ มันจะ smooth นุ่มนะครับ แล้วก็อึดทนถึกนะครับ เครื่องตัวนี้ต้องบอกเลยว่าด้วยประสบการณ์ของผมที่เคยใช้ ก็รับรองว่าติดแก๊สผมยังใช้งานแบบวันหนึ่งหลายร้อยกิโลเมตร ถ้าเอาไปเป็นรถบ้านขับชิวๆสบายๆแน่นอนเลยครับ ไม่ต้องกังวลใช้งานยาวๆครับ มิซูนี่ทนทานอยู่แล้วครับ หาความรู้ได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook ครับ มีคนรีวิว มีคนใช้งานจริงมาช่วยแบ่งปันประสบการณ์การซ่อมบำรุงอู่ที่ไหนเก่งอะไรที่ไหนถูก เข้าไปศึกษาดูได้ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ